ดูหมากสนจ้า หมากสน อันนี้กินไม่ได้นะคะ ไม่ทราบว่ากินได้หรือเปล่า เห็นบางคนเขาก็บอกกินได้ แต่เม็ดมันกินไม่ได้ เม็ดมันเป็นพิษ เม็ดมันมีพิษ ดูสิ สวยงามมากเลย สวย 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 เต็มไปหมดเลย ดูสินี่ สวยๆ เลย สวยมาก ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องยาย Winnie Story จ้า